โอ้ย
โอ้ย
เจ๋เอ้ย
สวัสดีค่ะ ชาว YouTube วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะคะ น้ำพริกกะปิ นางเอก หน่อไม้ หน่อไม้ต้ม แล้วก็ผักชะอม ลวก วันนี้มาในแนวคลีน ไม่มีน้ำมัน นี่นะคะ แล้วก็มีแตงกวาอยู่สี่ห้าลูก แล้วก็นางเอกอีกตัวหนึ่ง สะตอเผา อันนี้ยายเผาด้วยเตาแก๊สเนาะ ไม่ได้ไม่มีเตาถ่าน คนทันสมัยไม่มีเตาถ่านใช้ แล้วก็มีปลาต้มเค็มหวานอีกหนึ่งหม้อ นี่ปลาต้มเค็มหวาน มืดๆหน่อยนะตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาออกมาข้างนอก นี่ ปลาต้มเค็มหวาน อันนี้กิโลครึ่ง ต้มไปเลยหนึ่งหม้อ ค่ะ คนทางแถบนี้ก็จะชอบกินแบบนี้ ยายก็ชอบด้วย น้ำพริกกะปิปลาต้มเค็ม แกงหน่อไม้ใส่ไก่ <laughs> แกงคั่วหน่อไม้ หน่อไม้สับ หน่อไม้สดเอามาสับแล้วก็ต้ม แล้วก็เอามาแกงใส่ไก่ ไม่เน้นไก่นะ เน้นหน่อไม้ อันนี้ไก่สองน่องเอง อืม น่ากินไหม อันนี้มื้อค่ำนะคะ มื้อเย็น โอเค สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ